พิทักษ์วังหินนี่ ปล่อยไปสู้หนึ่งตัวครับ มวยย้อนยุค ฟ้า ใหม่เกียรติธรรมธรกับเพชรสวัยพิทักษ์วังหินที่ตัดเจ้าครับพรุ่งนี้ครับทีมงาน พิทักษ์วังหินก็ไปเจอกันครับ อ่ะนี่ ดารามาถอดมงคลครับ
ไม่ธรรมดา
อ่า ไมเคิล
ไมเคิล
แต่แสดงหนังร่วมกับสมบัติเมธานีสรพงษ์ชาตรี นี่ แล้วก็มีโอ้แต่เคยแสดงพวกพระเอกที่ตายหมดแล้วแหละ
คนไหนได้แสดงด้วยตายหมด อ่ะ
นี่ ไมเคิลสุรินทร์นี่ไม่ธรรมดานะ
หมดหยอกเย้ากันไปนะครับ
ครับ แต่เคยขี่ม้าคู่กับสรพงษ์ชาตรีครับ
ครับแม่ ฮะ แกเป็นม้าหรือเป็นอะไรให้สารพงษ์ขี่หรือเปล่า อ่ะยกที่หนึ่งครับแม่มาดูมวยหญิงกันหน่อยฝั่งแดงครับท่าน เสือดำ
แดงนี่ฟ้าดอกเหมยครับ
ฟ้าดอกเหมยแม่ชื่อเพราะครับฝั่งน้ำเงิน
ทางเทพศิริ
เทพสิรินะครับแม่ทีมงานจาก หนองเหล็กศรีขอรภูมิ แล้วก็ทีมงานจากภูสิงห์ครับทีมงานจาก วังหินนะครับภูสูงวังหิน
วันนี้สามยกเลยครับ
สามยกครับชกสองเพราะสองสามยกครับคนนี้
โอ้ยซ้ายครับเทพศิริ เทพศิริ
ได้เหลี่ยมได้สูงครับเพชรดอกเหมย
สไตล์การชกแกคล้ายๆกับเพชรจีจ้าครับ
ครับ เอ๊
เทพศิริ
รองรองผมอยู่หรือเปล่าน้อยจะให้มอบคู่รองคู่ครับรองสมบูรณ์กับรอง สมานนะครับจะให้ขึ้นเป็นผู้มอบ คู่รองกับคู่ค้ำนะครับอีกสองคู่ด้วยกัน
ดูครับที่ยกแรกครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้ซ้ายทำงานตลอดครับเทพศิริ โอ้โห ระวังระวังโดนกรรมการอีหนู เออกับ เพชรปานแดงครับ
แหมคู่นี้ก็หนองขี้เหล็กพบกับ ฝั่งของสจรถชัย
แล้วก็หลังจากนั้นเราจะขยับเพชรแสงจันทร์กับ น้องแนนน่าจะทัน อ้าว ก็อีกคู่หนึ่งทันไหมน้องแนนทันไหม อีกคู่หนึ่งทันไหม อีกคู่หนึ่งทันไหม ไม่ทันเนาะอ่า ไม่ทันครับ ก็คงจะ ต่อจากพยัคฆ์อุดรกับวันใหม่
ครับ
ดูยกสองครับ
ก็ ยังเหลือคู่ดีๆอีก สี่ห้า คู่นะครับ รถรถด่วนรถด่วนแจ้งมาที่สี่พันครับทีมงานของ เพชรปากแดงสจรถชัย นะครับ
ดูยกสองครับแดงฟ้าดอกเหมยน้ำเงินนี่ เทพศิริครับ คู่ที่สามยกนะ
ซ้ายกับขวาครับ ตัวอย่างก็รถถังนะหนึ่งนะแล้วก็ไอ้คนไม่ยอมคนนะอะไรนะ
บังสัน
โอ้ใช่ครับ รับทรัพย์
เสกสรรเสกสรร
เสกสรรอขวัญเมืองนะครับ รายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว
โอ้ยหลุดครับ โอ้จังหวะหลุดนี่เทพศิริแก
รัก
<laughs> จ้องอยู่แล้วครับซ้ายครับ
รักมวยซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพมวยนะครับแม่ไปได้ดี
ฟ้าดอกเหมยครับคาถาของ ดาราครับเป่าคาถาครับที่ไมเคิลสุรินทร์ครับ โอ้ซ้ายครับ โอ้ย วางเหมาะเหม่งเลยทีเดียวครับซ้ายเทพศิริครับ
วางได้แม่นวางได้คมเลยนะ
โอ้ซ้ายอีกแล้วครับโอ้ฟ้าดอกเหมยคิดอะไรอยู่ครับ โอ้แกคิดอะไรอยู่ครับฟ้าดอกเหมยครับ นี่ครับซ้ายอีกแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ซ้ายครับ ยกสองเลยครับ พยายามออกแข้ง ออกแข้งครับฟ้าดอกเหมย หมดยกที่สองครับ
อ่ะคู่ต่อไปนะครับก็เรียนเชิญท่านสทนิเวศวงหวาน นะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบัวเชษฐ์นะครับ มอบมาลัยผู้รถด่วนกับ
เพชรปานแดง
เพชรปานแดงคู่กับผู้ใหญ่ธวัชชัย นนทพันธ์นะครับ
ผู้ใหญ่ ธวัชชัยเดชช่วงหลังๆจะเดินสายไปทางศรีสะเกษหน่อยนะ
โอ้ครับครับเด็กกำลังปั้นเยอะนะครับ
อีกหนึ่งค่ายมวยของตำบลตะคง
ครับ
ตำบลตะคงนี่มีกี่ค่ายครับตำบลตะคง
ตำบลตะคงนี่น่าเหลืออยู่ค่ายเดียวนะครับค่ายผู้ใหญ่ธวัชชัยนี่แหละนะครับ ก็ อ่ะเสียต้นเสียต้นเชิญท่านนี้หน่อย ยินข่าวว่า ดวงดี บอก
ปลอดภัยใหญ่
นี่เดียวดำอยากพบตัวเสียต้นอ่ะยกสุดท้ายครับ
ก็ เป็นผู้ชนะ
มาดูยกสุดท้ายครับ
มาดูแข้งซ้ายกับแข้งขวา ใครจะออกได้เหนียนกว่ากันนะครับ อาวุธใกล้เคียงกันครับไม่แตกต่าง แล้วก็ทางฝั่งของ เพชรดอกเหมยใช่ไหม
แดง แดงในฟ้าดอกเหมยครับส่วนน้ำเงินนี่เทพศิริครับ
ฟ้าดอกเหมย ก็เหลื่อมเหลื่อมมานิดนึงส่วนสูงนะครับแม่
เอาของคีบเลยครับเอาเลยครับฟ้าดอกเหมย มวยเข่าครับ
โอ้โหดอกรัวครับ
โอ้ไม่เอาแล้วครับเทพศิริแกตีกันเชียงเลยครับ ยกที่ผ่านมานี่ซ้ายทำงานเยอะครับ เอาฟ้าดอกเหมยฟ้าดอกเหมยแดงน้ำเงินเทพศิริ
อ่ะนะครับยกสุดท้ายครับแม่ จะห้ำหันจะหนักเพียงใดสุดท้ายก็ เป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะครับ คู่ต่อไปครับเรียนเชิญสองท่านครับท่านสทนิเวศกับหวังกับทางผู้ใหญ่ ไปที่แดงครับ
โอ้ฟ้าดอกเหมยครับ
กับท่านผู้ใหญ่ธวัชชัยนนทพันธ์นะครับสองท่านครับ
รถด่วนกับเพชร ปานแดง โอ้รถด่วนมาเจ็ดพันสาม
ด่วน เจ็ดพันสามนะครับ
ไม่ ไม่ถามว่าคนตีมวยเหนื่อยไหม แทบตาย
เวทกองหวานกับท่านผู้ใหญ่ธวัชชัยนนทพันธ์ นะครับผู้ใหญ่บ้านตะกูน้อย แล้วก็ท่านสทนิเวศกองหวานนะครับผู้ให้การสนับสนุน ขาดบังรับเฮ้ยกันด้วยลำ ที่ว่าปรับฐานเราเด้อบางนิเวศไม่จอ อาร์กุนบาง อัตตุบาง อาร์กุนบาง อาร์กุนตังพิรักตังสทนิเวศตัง ลุงผู้ใหญ่ ทุกภาษาครับผมช่วยสทสมาชิกสภาเทศบาลบัวเชษครับท่านนายกหนุ่มนายกคน ภูมิศรี ค่ายมวยภู ครับ หมัดกับแข้ง
กีฬาในร่ม
นะครับเวลาได้เล่น
น้องแนนน้องแนนด่วนเลยน้องแนน
คือสมีพักไหม เออ
น้องแนนด่วนเลยครับ มีมีรางวัลพิเศษก็แจ้งมา
แฟนมวยยังไม่กลับครับยังดูคู่ค้ำคู่รองคู่เอกนะครับ อ่ะทางท่านรองจากขอนแตกครับเชิญครับอีกรอบหนึ่ง นะครับ มอบมอบให้อีกรอบหนึ่งครับเชิญครับนะครับ ทีมงานจากขอนแตกทั้งคู่เลยครับทั้งคู่เลย
แป๊บนึง เลือดกระเด็นติดเสื้อ
ทีมงานนี้
เพชรแสงจันทร์แจ้งมาที่พันสองครับ
ท่านทีมชาตินะครับเชิญครับ ให้การสนับสนุนมาท่านนายกติดภารกิจเนาะฝากตัวแทนมาแล้วก็ทีมงานจากน้องเด็กด้วยครับ
เลือดกระเด็นติดเสื้อเลย เลือดกระเด็นติดเสื้อเลย
ขึ้นมาเลยหนูพี่ไม่มี
ก็มาใส่เต็ม กำลังแล้วเนาะ บอกว่าไม่สวยยาวไม่ได้หรอก มันใส่ศอก
เรียนเชิญครับ
สับสับ
บอกเห็นมีไหมพันสองมาเห็นมีไหม พันสอง
อุ้ยนี่
ประธานสภา
สาวนี่เออ
ทำมาตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับตัวแทนท่าน นายก
โอ้ย
ธีรวิทย์สดชื่นนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขอนแตก อ่าครับมีอะไรก็บอกกันนะครับ เดี๋ยวเราร่วมด้วยช่วยกัน มีหมอลงหมอลำก็บอกมานะครับ ก็ช่วยกัน คนละที นี่แหละเราอยู่กันได้เพราะอย่างนี้แหละนะครับขอบคุณครับท่านเลขาขอบคุณครับท่านประธานสภา
ปวดใจก็สู้ได้ <laughs> สู้ให้เต็มที่
พี่น้องครับคู่นี้ลงตัวที่ สองพัน กับ สี่ร้อย แดงขอสามยกเลยครับ สองพันสี่ แดงขอสามยกครับ วังหินครับ เอาสามยกครับ ดูครับคู่นี้นี่ถือว่า ใกล้เคียงครับ แดงห้วยทับทันน้ำเงินจากอำเภอวังหินครับ ถือว่าอำเภอพี่อำเภอน้องเลยครับ วันนี้ทาง พี่ทองศรีจันจัง มาตอนจบเนาะพี่เนาะ
วิว วิวอมรทัศน์ สุขดิน
ครับ
ก็ไปเรียนราชภัฏ
ช่วงนี้ก็เป็น
ชื่อวิว
ช่วงพิธี
แต่ก่อนก็ชื่อสำเร็จ
กัน แห่
ครับคู่นี้สามยกครับ แดงนี่พี่สายชนครับน้ำเงินนี่ ทีมงานพิทักษ์วังหินครับ ครับเสถียร
นะ
โอ้สวัสดีครับ ไอ้ใจ ทีมงานของพ่อนักมวย อ่ะ เดี๋ยวดำบรรยายผู้หญิงหน่อยจะได้เร้าใจ
ขอบคุณพ่อรถด่วน
ก็บ้าน
ขอบคุณแม่รถด่วนด้วย
บ้านหนองกระบึงครับอยู่บ้านหนองกระบึงนะครับ
โอ้พ่อก็ไม่สูงนะทำไมลูกชายมันสูงแล้ววะ
โอ้น่าคิดน่าคิด
ก็
อย่าย้ำบ่อยนะไม่ดี
สงสัย ได้แนวคุณตาครับดูคู่นี้ครับ
เขามองหน้ามาเมื่อกี้เนี่ย
ครับมุมแดงนี่เพชรแสงจันทร์ครับ น้ำเงินน้องแนน มาช่วงหลังๆนี่สดเหลือเกินครับน้องแนน
นะ
ห้าไฟหลังนี่ยังไม่แพ้ใครครับ ถือว่าเป็น ดาวรุ่งของ ศึกดาวรุ่งหนองคับคาครับประเภทมวยหญิงครับน้องแนนมีชื่อติด รายการนัดใหญ่นัดเบิร์ธเดย์ของ
เขาบอกว่า คุณ
อาจารย์บอยเบญจลักษ์ครับ
งาน
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมครับ
คู่ต่อไปก็
เป็น
ประธานประธานอปพร นะครับ
ตัวต่อไปจะเป็นพยัคฆ์อุดรกับวันใหม่ครับ
ครับ
แล้วก็จะต่อด้วยวิว สิงห์สั่งป่า เห่าดงปิดท้ายกับเพชรชวนชมนะครับ
ครับ
ตอนนี้วิวแจ้งมา เจ็ดพัน กับแปดร้อย ครับ
ก็ให้ทาง ประธานอปพรกับ หญิงหนึ่งท่านนะครับ คุณบุญมีนา ดูมวยก้านดู มวยแล้วใกล้เคียงคู่นี้ดูอีกดูคู่อีกคู่หนึ่งขอบคุณผู้ประสานคู่มวย ใครประสานคู่มวย
หมวดชิดครับ
โอ้
ชิดตัดแก้ว ยกสองเลยหนู ยกสองเลยครับ โอ้ยเพชรแสงจันทร์ น้องแนน น้องแนนเกาะติดไหมมวยเข่า ดูครับพยายามที่จะเร่งเครื่องนะครับน้องแนน เอาล็อกแล้วครับน้องแนนล็อกแล้วครับ โอ้พอล็อกแล้วก็ยัดเลยครับเข่าซ้ายครับ มาดูว่าจะ แก้หน้าให้กับเทพสิงห์ได้หรือเปล่าครับเพชรน้องแนน สายดุสายโหดครับ นี่ครับสายดุสายโหดล็อกแล้วล็อกแล้วครับ
ห้ามห้าม
หมดยกสองครับวิววิวว่าก็จะเป็นคู่พยัคฆ์อุดรออุดรกับวันใหม่ ช่างนายมวยไทยยิมไหมคู่นี้นี่ถือว่าของดีเลย
กี่โมงวะเนี่ย
ทีมงานช่างนายแจ้งมาแล้วเท่าไหร่ครับทีมงานช่างนาย เสียมนิด ช่วงนี้เราก็จะให้ดู สามคู่ หลักๆนะครับก็จะเริ่มจากพยัคฆ์อุดรวันใหม่วิว สิงห์สั่งป่าเผ่าดง เพชร ชวนชมครับ เหลือสามคู่ครับ
คู่ค้ำคู่รองคู่เอกแค่นั้นครับนะครับ
ขอบคุณค่ายมวยทุกๆค่ายที่ช่วย รักษาเวลาครับ
ครับ
ถือว่าสุดยอดครับ
พี่น้องก็ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับนี่ สิงห์สังป่าลูกบุญมี
อืม
มีเจ็ดพัน สู้เจ็ดพันส่งคืนสามพันครับวิว
ตอนนี้ก็ น่าจะ
โอ้ครับ คู่นี้ก็แจ้งทีมงานวิวนะครับมารับกลับ สามพัน นะครับทางฝั่งสิงห์สังป่าสู้แค่ เจ็ดพัน นะ ทีมงานลูกบุญมี
จะเอาเงินจากคนนี้คืนให้ได้เนี่ย
อ่ะเชิญรองสมานงามเปรียบครับเชิญครับคู่นี้มอบอะไรดอกไม้สดนะครับ เหลืออีกสามคู่ นะครับ อ่ะแม่รองมา
สามคู่ โอ้ คู่ไปนอนพักผ่อนเนาะ
สิงห์สังป่า
โอ้ยปวดขา
เอาสิงห์สังป่ากับบิว ถูก เอ๊ะสิงห์สังป่ามาเท่าไหร่ เจ็ดพันต่อยกับบิวเนาะ โอเคครับได้เจ็ดพันพี่เสมือนเราไปสามพันหมดแล้ว เราใส่
ดูครับยกแรกครับ โอ้ หมัดซ้ายครับเป็นใบเย็บครับครับ อุ้ยแต่ว่าคืนขวาครับคืนขวาครับนี่ครับสองแข้ง ช่วงหลังๆนี่ แก ปรับสไตล์การชกครับทางด้านของ วันใหม่นี่ถือว่าเป็น สายบู๊ครับ ผ่านยกแรกครับ คู่ต่อไปลงตัวที่หมื่นสี่พันครับเป็นรองคู่เอกครับ แล้วก็จะปิดที่เห่าดงครับ ที่มีมีระดับ
ไม่ธรรมดานะ คู่นี้มีระดับนะคู่นี้นะ
แต่ว่า เรา เราเอาบรรยายแบบบ้านๆเนี่ยแหละ
ทีมงานเนี่ยอาจจะ ต่อยหลายที่นะคู่นี้นะ
ครับ
ดูการยืนมวยดูการมวยแล้วไม่ธรรมดา
แต่นี่ชื่อชื่ออยู่กทมครับ ถือว่าเป็นสายนครบาลส่วนน้ำเงินนี่ พระเอกภูธรของแท้เลยครับไอ้เจ้าวัดใหม่ อยู่กับท่าน อยู่กับเสี่ยมนิดครับ